ดัง
ครับผมวันนี้สิมาขุดมันเลือดนะครับเด้อไปกินมื้อแลง ต้ม เป็นได้กะ มาเบิ่งครับผม นี่สิเป็นเครือมันนะครับนี่ เครือมัน หัวมันก็สิอยู่ข้างล่างนี่แหละเนี่ยเดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหำมันครับ มันซุมนี้สิมีหำเด้อ หำมันสิอยู่นำเครือ บอก จะต่อไปก่อน ไป
เอาละ
สิพามาเบิ่งหำมันนะครับเด้อ เราจะมีแต่คน เรามีแต่สัตว์ ต้นไม้ก็มีหำคือกัน นี่ให้เบิ่งให้เบิ่ง นี่เห็นบ่น้ำมือนี่
หำแซ่บ
หำมันแซ่บกว่าหัวมันว่าซั่น โอ้ยขึ้นชื่อว่าหำนี่แซ่บเบิดเนาะ
นี่นี่มอนนี่เอาเอานี่ นี่ บอล ตัวนี้แซ่บมันตัวนี้ มันขาวๆแซ่บกว่าตัวนั้น นี่เอาไปต้มมึง
แข่งกัน
เหนียวเหนียวบัดเหนียวบัดแซ่บ
โอเค โอ้ เอาไปได้
หัวมันแซ่บอร่อยเลย พี่แม่นหมดนี่ขึ้นมาพี่ พี่หัวตอนแซ่บนี่
โอ้ยว่ะเทิงๆหลายแฮง
เครื่องหลายแฮง แม่นหมด
ลูกชายลูกชายมายืนนี่ลูกชาย นี่เด้อครับนี่หำมันเด้อนี่
หำมันนะนั่นแหละนั่นแหละมันอ่อนน้อยๆเด้อพุ่นน่ะหำมัน เอ้ยพุ่น เจ้าจะได้จะปิดเอา เดี๋ยวหาถุงมาใส่ให้เอาถือไว้
ครับครับ ต่อไปสิขุดมันให้เบิ่งนะครับเด้อมันเลือด เห็น มาเบิ่งมันนี่นี่ สังเกตตรงหัวมันนี่ตรงหัวเหี่ยวๆนี่มันสิเป็นมันเก่า นี่เก่าหลายปีแล้วมันเริ่มสิเริ่มเน่าละ เนี่ยแต่ว่าหัวใหม่ๆสิเป็นหัว ตึงๆหัวปีนี้
หัวเก่า
หัวเก่านี่กินบ่แซ่บแล้ว
กินบ่เป็นแล้ว
กินบ่เป็นกินบ่ได้เลยล่ะ
เหี่ยวแล้ว
ต่อไปสิขุดมันให้เบิ่งเด้อ
หาหัวใหม่
เอาได้แล้วพ่อ
โลดโลด
เอาได้ก็ได้บ่
คนเลย คนออกไปหมด
โอ้ยครับมันหัวใหญ่เนาะ โอ้ต้องขุดออกกว้างๆนี่นี่ โอ้ แต่ที่ไทยแต่ไหนเฮาเลยเว้ยเห็นว่าเฮารอกันเลย
ถ่ายเขาคนนั่นถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายไปเรื่อยๆ โอ้เริ่มเห็นแล้วครับนี่ มันเลือด มันสีแดงเปลือกมันเป็นสีแดง นี่ฮะ โอ้ แต่ก่อนนี่อยู่หน้าผมลูกว่าแล้ว เถียงเรา ก็ปลูกไว้ แกงใส่กบ เรางัดแห่งแต่ละหัวเนี่ยโอ้ย ขุดแห้งเมื่อไหร่ตัวนี้ ขยับไปบนกระทับแต่หัวเพิ่น
ๆเรื่องนี้ได้
งัดลงมาเป็นหัวเนาะ
เราไปหัวก่อน
นี่ครับผม เห็นบ่ นี่ เปลือกมันจะเป็นสีแดงเห็นบ่ นี่คือมันเลือด เอาไปเฮ็ดของข้าวอาหารข้าวอาหารหวานในเมิด เฮ็ดของหวานก็ได้ <coughs> ของดีบ้านเฮาของดีอิสาน โอ้โหมันไงเฮียงวะ ขุดบ่ถึงเลย
หัวใหม่ไม่กิน
เอาได้วะ เฮ็ดยังพอเฮ็ดลิ้นจือวะ
เฮ็ดลิ้นจือบ่ เฮ็ดลิ้นจือกินแกงกระเดด
หัวนี่ฮักครับ
หัวใหม่หัวฮักขาว
บอกง่ายขึ้นเลยจะเรียก มันจะต่อโลนี่
ยัง
มือสิงัดมันให้ขึ้น ให้ เบิ่งนี่ เดี๋ยวเอามึงเถอะไป
มันปีนี้
โอ้โห พี่น้อง
ถ่ายรูปเลย
เป็นปุ่มเป็นง่วนเลย โอ้ยมันปีเดียวนี่
มันปีเดียวมันปีนี้ยังวะ ปีก็มันปีกาย
โอ้
อัดออกอยู่
บอกมึงมึงมาให้มึงบอกกู อันนั้นเอาไปว่างไว้
เป็นบ่
อันบ่เป็น
ฮะ
อันบ่เป็น
มันอย่างนี้บ่เป็น
ตอนนี้เป็นอย่างเราขี้ขาด
ไม่ว่า
พออยู่แล้วว่า
มันปี
เอามานี่มันมีใส่กระสอบแล้ว เอามาใส่กระสอบ เอาฝังหัวไว้ คันเฮาฝังหัวไว้ปีหน้าก็สิกินอีกคือเก่า
พอบ่เขามาพอคนอีก
พอแล้วพอแล้วโอ้ย
พอบ่
พอแล้ว นี่เอาอยู่ตัวนั้นอยู่ โอ้มันทันหมดโอม
งาม ตอนที่แกงแสบ
เอาใส่ลูกว่าใส่หมดล่ะ
ผู้เฒ่าฟังผู้เฒ่าฟังมันมากกว่า
นี่คือหัวของมันม่วงนะครับ นี่ถือว่าเป็นหัวเล็กนะ ถ้าเจอหัวที่สมบูรณ์เนี่ยน้ำหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30 กิโล ลักษณะมันแบบนี้จะมีกันเยอะแต่ว่า จุดเด่นของมันตัวนี้ก็คือจะมีสีม่วงเปลือกมัน สีม่วงไปถึงแดง ที่ว่าเรียกว่ามันม่วงก็สาเหตุนี้นะครับ ถ้าบางหัวเนี่ยมันจะคล้ายกับตีนเสือ จะเป็นหัวใหญ่ ก็ใหญ่แบบนี้นะครับนี่คล้ายๆตีนเสือ เขาก็เลยเรียกว่ามันมือเสือ ประมาณนี้ แต่ว่าก็เป็นมันชนิดเดียวกัน มันพวกนี้เอาไปแกง ทำกับข้าวก็ได้นะครับทำอาหารคาว หรือว่า ไปทำขนมหวานก็ได้ครับ ขณะนี้ ก็กำลังนึ่งนะครับนึ่งมันมือเสือหรือว่ามันเลือดของเรานั่นเอง โอ้โห มันเนื้อมันเนี่ยจะเป็นสีขาว หรือไม่ก็สีอมขาวอมม่วง ต้องรออีกประมาณชั่วโมงนึงนะครับกว่าจะสุก เดี๋ยวจะสุกแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ครับตอนนี้ก็1 ชั่วโมงผ่านไปครับ มันของเราโอ้โห น่าจะสุกแล้วนะครับผมควันระเนดระนองเลย ทีนี้เรามาดูนะครับผม รสชาติจะเป็นยังไง นี่คือ ที่สุกแล้วนะครับผมวิธีการกินก็เราเอาน้ำตาลมาโรยนะครับกินแบบง่ายๆ ถ้าจะดีนี่คือมะพร้าวใส่ลงไปด้วย ตอนนี้เราจะให้หน่วยกล้าตายนะครับมาชิมดูก่อนว่ามันสุกหรือไม่ ถ้าไม่สุกนี่คือคันนะครับปากบวมเลยนะครับ กล้ากินไหมครับ <laughs> กล้ากินไหมครับ <laughs> ไม่กล้า เอาลองดูลองดู ลองดู กินแล้วบอกด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห
ปากโค้ง
เป็นไง มันร้อนเหรอ
แต่มันคัน
มันอันนี้มันไม่คันหรอกลูก เออ
คันนั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เห็นไหม หน้าตามันจะเห็นชัด อีกสักคำหนึ่ง อีกสักคำหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวให้อีเหมียวกินเหรอ อีเหมียวมันกินไหม เหมียว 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 โอ้ อีเหมียวกินมันก็บ้าแล้ว <laughs> อีเหมียวสะบัดหน้า มันยังสงสัยอยู่ กูกินได้หรือเปล่าวะ
มันส่งหัวไหม
<laughs> ปากพอง <laughs> ทำหน้าทำตา
ร้อน
อร่อยไหมลูก ถ้าอร่อยเดี๋ยวพ่อจะกินด้วย
หวาน
หวานเหนียวนุ่ม
หวานเหนียวนุ่ม ว่าไงคุณแม่ อร่อยดี <laughs> มา เดี๋ยวเราจะกินด้วยเหมือนกัน
อิ่มแล้ว